ปลาหมอคางดำครับคุณผู้ชมตอนนี้ระบาดเป็นอย่างมากเลยนะฮะวันก่อนดูคลิปฮะมีเชฟ เมืองไทยเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะปรากฏพอผ่าปลาหมอคางดำมาไส้ยาวเป็น9เมตร10เมตรเนื้อมีนิดเดียวเท่านั้นเองฮะและที่ให้ดูต่อไปนี้ฮะคลิปนี้มาอีกคลิปหนึ่งจากประจวบคีรีขันธ์ปรากฏโอ้โหคุณผู้ชมฮะพอเปิดปากของปลาหมอคางดำดูลูกปลาเพียบฮะเขาถึงบอกไงฮะอย่าตัดหัวแล้วโยนทิ้งน้ำ
ดูครับ ดู อย่างนี้มันจะสูญพันธุ์ได้ไงครับนี่ครับ ตัวเล็กมากมายแบบนี้นะครับดูครับ ตายนะครับ
ประมงต้องเข้าแล้ววันนี้
ประมงต้องเข้ามา ดูแลนะครับนี่ครับตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยครับลูกมันครับ
เนี่ยฮะแล้วจะสูญพันธุ์ได้ยังไงนี่คือคำถามของพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวประมงตอนนี้เลยนะฮะหลังจากที่นี่ฮะผู้ใช้ Facebook รายนี้ชื่อว่าไต๋ ขวัญมากมีโพสต์คลิประหว่างที่ไปหาปลาตามลำคลองอยู่ที่เขาตะเกียบอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่ปรากฏไปจับปลาหมอคางดำตัวผู้ขึ้นมาหลายสิบตัวซึ่งปรากฏว่าในปากของปลาหมอคางดำเนี่ยพบว่ามีการอมลูกปลาเอาไว้จำนวนมากกว่า100ตัวเลยครับโดยผู้โพสต์ก็เขียนข้อความบอกว่าปลาหมอคางดำยึดครองแน่มากมายแบบนี้จะรวมตัวกันกวาดล้างสักวันให้เหลือน้อยๆไม่ไหวจริงๆมากจัดแล้วก็วอนให้หน่วยงานทางด้านประมงเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยจัดการเพราะว่าถ้าหากปล่อยไว้แบบนี้ชาวบ้านจะเดือดร้อนกันหมดก็อย่างที่บอกนะคือปลาหมอคางดำมันกินได้ก็จริงแต่เนื้อมันน้อยมากนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วยิ่งไปกว่านั้นถูกที่เขาบอกนะฮะอย่าตัดหัวแล้วทิ้งลงน้ำเพราะพอตัดหัวแล้วทิ้งลงน้ำก็ดูปากมันสิฮะ
มันยังดิ้นมีชีวิตอยู่เลย
ลูกปลายังอยู่ในปากเพียบอะคุณผู้ชมฮะ
โอ้
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยละกันนะเพราะไม่แน่ใจว่ามาตรการการรับซื้อ15 บาทต่อกิโลกรัมที่จะเริ่มวันที่1 สิงหาคมนี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับผม